ครับ อากาศร้อนครับ กินของเปรี้ยวแก้ร้อนครับวันนี้ยำมะม่วง น้ำดอกไม้ไข่ดาวครับเปรี้ยวน้ำลายแตกเลย อืมมา เป็นกับข้าวหรือกับแกล้มดีครับ โอ้ยมา มาแก้ร้อนด้วยกันครับอ่ะยำมะม่วงเปรี้ยวครับ เสร็จแล้วนะเมื่อกี้นะยำมะม่วงไข่ดาว ม่วงน้ำดอกไม้ครับ โอ้ยน้ำลายแตก อืม อืม แล้วก็ อืม อืมเปรี้ยวใจครับ อืม อืม ก็ อืม อืม แก้ร้อนครับแก้ร้อนนะ อืม โอ้ย ลองนะครับ ยำมะม่วงน้ำไม้มันจะไข่ดาวไปหน่อยจะได้ได้สับปะเค็มมาแล้ว อืมเด็ดแก้ร้อนดีจังนะ ไป อืม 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 ออกเหมือนยำกบเหมือนกันเนี่ย เนาะ ครับ อืมอืม อืม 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 ลองมาทำครับ สุดยอด